อายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปี ถ้าไม่ได้ลงทะเบียนเงินดิจิทัลบนแอปทางรัฐ จะมีโอกาสได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทไหมนะครับ เป็นคำถามที่หลายคนถามมา สตางค์ไปตามข่าวมาให้แล้วนะครับ กับข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ สำหรับคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนบนแอปทางรัฐขอพูดตรงๆนะครับว่าจะไม่มีโอกาสได้รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยจะให้กับคนที่ลงทะเบียนบนแอปพลิเคชันทางรัฐเรียบร้อยเท่านั้นนะครับ และนอกจากลงทะเบียนแล้วยังไม่พอนะครับ รัฐบาลก็จะดูในเรื่องของเกณฑ์รายได้ปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะต้องไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีนะครับ แล้วก็มีเงินฝากณธนาคารพาณิชย์หรือว่าธนาคารรัฐเนี่ย ณ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม จะต้องรวมกันแล้วไม่เกิน ห้าแสน บาท และนอกจากนี้นะครับ ต้องไม่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำ และจะต้องไม่เคยฝ่าฝืน ถูกระงับสิทธิ์ หรือถูกเรียกเงินคืน จากมาตรการหรือโครงการอื่นๆของทางรัฐบาลด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเกณฑ์ในการที่จะแจกเงินนะครับ สำหรับคนที่มีอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีครับ และคนที่อายุมากกว่านี้ล่ะจะทำอย่างไรรัฐบาลบอกว่าจะมีการประชุมอีกครั้งนะครับ ส่วนจะแจกเมื่อไหร่เนี่ยคงต้องรอการประชุมให้แล้วเสร็จ ซึ่งคาดว่าจะพยายามเข้าประชุมในช่วงก่อนเดือนกันยายนนะครับ ก็คือแบบรอไปยาวๆเลยต้องพูดตรงๆแบบนี้เนาะ ซึ่งสตางค์ก็อยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกันนะครับ คิดว่าหลายคนก็คงเซ็งนะ สตางค์ก็เซ็งเหมือนกันนะครับ แต่หากว่ามีโอกาสเปลี่ยนแปลงอะไรจากทางรัฐบาลนะ ถ้ามีโอกาสหรือข่าวเปลี่ยนแปลงอย่างไรจะรีบบอกคุณผู้ชมทันทีนะครับ ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐนะ อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ จะส่งข่าวให้คุณโดยตรงถึงหน้าจอ YouTube ครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ